สวัสดีค่ะ ก็มาตัดหญ้าให้วัวอีกแล้วนะคะ รอบเย็นๆ ค่ะ รอบเย็นมาตัดหญ้าให้วัว ชมบรรยากาศค่ะ ยามเย็น ทำนาข้าวก็มีแต่หญ้า ได้แล้วค่ะ หญ้าหนึ่งรถ โน่นอีกหนึ่งรถ ได้แล้วสองรถ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกเลิฟ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้ บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้ ยามเย็นบ้านฉันก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง เอาไว้นี่แม่นบ่ เดี๋ยวดึงมอไซค์กลับคืนก่อน มอไซค์พ่วง เดินหน้าได้ถอยหลังไม่ได้ เข็นหญ้า เข็นหญ้า เข็นก่อนเด้อพี่น้อง เข็นให้ตรงเด้อ ค่อยมีหน้าที่ดึงอย่างเดียวเด้อ เข็นให้ตรงเด้อ โอ้ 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 ชน เจ้าก็บ่เอาดากออกมาเนาะ ทีหลังน่ะ เอาดากเข้า
เอาดากเข้ายังไงก็ได้ใส่เข้าคือเก่า
เอาก็ใส่เข้าก็ยังดี ตัวมันยังของบ่หลายอะ
ต่อไปเด้อ เผาแม่มทิ้งหมดเลย
จับกล้วยมาตรงเลย ไว้ ร้อย <laughs> เข็นมอไซค์ <laughs> เนี่ย เข็นหญ้า